สำคัญอันหนึ่ง โจทย์ปากท้องพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นโจทย์ยาก และผมว่าสถานการณ์มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คนอื่นคิดนะฮะผมถามตัวเองเลยจากที่พี่แม่ค้าขายส้มถามผมเนี่ยผมถามตัวเองว่า ถ้าเราแจกเงินให้คนจน เศรษฐกิจจะดีขึ้นไหม การให้ เงินช่วยเหลือคนจนเป็นสิ่งที่ดีครับพรรคเพื่อไทยไม่ปฏิเสธ แต่การให้เงินช่วยเหลือคนจนไม่ได้เปลี่ยนต้นเหตุของปัญหา ไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างของเศรษฐกิจที่โลกมันเปลี่ยนไป มันเหมือนกับเราป่วยเป็นไส้ติ่ง เราปวดท้องมากเลยต้องการผ่าตัด แต่เรากินยาแก้ปวดเพื่อแก้ปัญหาชั่วคราว ผมว่าอนาคตเศรษฐกิจจะแก้ได้ คนที่จะมาแก้เศรษฐกิจได้ต้องมีสามอย่างฮะ ต้องเข้าใจอนาคต เข้าใจทะลุแล้วว่าอนาคตเป็นยังไง ต้องเข้าใจประชาชน ต้องเอาประชาชนอยู่ในหัวใจเป็นที่ตั้ง และต้องเข้าใจวิธีทำ คือต้องทำเป็น